สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Art Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านไพ่ให้กับชาวกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นคนธาตุน้ำนะคะ ลักษณะของคนธาตุน้ำนะ เป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ เข้าอกเข้าใจคนอื่น ชาวกรกฎเป็นคนที่รักบ้าน รักครอบครัวมากๆ เป็นคนที่มีความสุภาพอ่อนโยน บางครั้งเป็นคนเจ้าระเบียบนะคะแต่ก็ชอบปกป้องดูแลผู้อื่นนะคะ มาดูกันนะคะว่าในช่วงของเดือนนี้ของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้กับชาวกรกฎทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชม คนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคนที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจและค่าครูให้กันด้วยนะคะ มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้กับชาวกรกฎด้วยนะคะ ในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง ช่วงเวลานี้ฝนตกนะคะทุกคน สภาพอากาศก็ดูแลตัวเองด้วยนะ รัชดาฝนตกนะคะ ตอนนี้ มาเริ่มกันเลย โอเค ใบแรกนะคะ The Lover พลังงานคนที่มีความสุข ความรัก คนที่มีทางเลือก คนที่มีรูปร่างหน้าตาดี โดดเด่นในเรื่องของงานสื่อสาร โดดเด่นมากนะคะ เป็นพลังงานทั้งหยินหยางในพลังงานของคุณเลยนะ นะคะ ช่วงเวลาของการที่ต้องดีลงานติดต่อประสานงานเป็นชีพจรลงเท้าเดินเลยก็ว่าได้นะในเดือนนี้ เมจิเชียน ผู้ที่มีความสามารถหลากหลายสื่อสารเก่ง โดดเด่นในเรื่องของคนที่มีวิชาความรู้ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความสามารถหลากหลายด้านหลากหลายอย่าง แล้วก็เน้นไปที่งานที่ต้องใช้ความสามารถในการสื่อสารโดดเด่นมากเลยนะคะ การสื่อสารทั้งสองใบเลยนะ พลังงานของดาวพุธนะคะ เทพเจ้าแห่งการสื่อสารเลยนะ แล้วก็เป็นคนที่มีปัญญาดีด้วยนะคะ มีเรื่องให้คุณจะต้องตัดสินใจ แต่คุณมีสถานการณ์ที่สับสนลังเลใจอยู่เหมือนกันนะ อาจจะเป็นปัญหาที่คุณเจอในช่วงนี้ก็ได้ มีปัญหาหรือมีในเรื่องของบางอย่างที่คุณยังสับสนลังเลนะ เก้าถ้วยนะคะ คือคนที่มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ มีช้อย มีตัวเลือกนะ เป็นคนที่เติมเต็มตัวเองได้ด้วยอาหารของกินนะคะ สี่ดาบนะ เป็นคนที่ อยากพัก อยากอยู่นิ่งๆ ช่วงเวลาของการพัก บางคนอาจจะ รู้สึกว่าเหนื่อยล้า อยากพัก อยากทำสมาธิ หรือบางคนก็เป็นไปได้ว่าช่วงเวลากลางคืนชอบที่จะอยู่นิ่งๆ ชอบทำสมาธิแบบนี้ก็ได้นะคะ เจ็ดถ้วย คนที่มีตัวเลือก คนที่ชอบคิด ชอบจินตนาการนะ โดดเด่นในเรื่องของงาน อ่า งานศิลปะ งานที่จะต้องออกแบบดีไซน์ ใช้ความคิดสร้างสรรค์โดดเด่นมากนะคะ เก้าเหรียญนะ สถานการณ์ของคุณเนี่ย มีเงินมีทองเข้ามานะคะ เป็นคนที่ อ่า ดูดี สวยนะคะ เป็นผู้ชายก็มีความแบบ มีโลกส่วนตัว มีเงินมีทอง มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เป็นลักษณะของเศรษฐีนี มีเงินมีทองเลยนะ ตัวคุณนะคะ ช่วงเดือนนี้วางแผนเก่งมาก คิดในเรื่องของการสร้างความมั่นคงร่ำรวยมั่งคั่งให้กับตัวเองนะคะ เก่งในเรื่องของการวางแผนงานและการใช้เงินด้วยนะ ได้สำรับเป็นสามถ้วยนะคะ พลังงานความสุข ความสุขความสำเร็จการดื่มกินเที่ยวเฉลิมฉลองนะ ตัวตนของคุณในเดือนนี้นะคะ เรามองว่า เป็นพลังงานของคนที่มีทั้ง หญิงและชายในคนเดียวกัน บางคนอาจจะ เป็นเพศที่สามก็ได้ หรือพลังงานที่คุณไปเกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่า เห็นเลยว่า บางคนหญิงรักหญิง บางคนชายรักชายก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ที่ มีทั้งความเป็นเพศหญิงชายในคนคนเดียว อ่า เพราะว่ามันเป็นพลังงานของหยินหยางนะ พลังงานของคนที่มีทั้ง มัสคลีน แล้วก็เฟมินีนในตัวเองนะคะ ในเดือนนี้ เดือนนี้นะคะ คิดในเรื่องของการแก้ไขปัญหา หรือมีเรื่องที่คุณจะต้อง take action หรือเกี่ยวข้องกับการเดินทาง ติดต่อประสานงาน ใช้รถรายานพาหนะ อะไรประมาณนี้เด่นนะคะ แล้วก็เหมือนแบบมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วนะ ต้อง take action ต้องแก้ไขปัญหา แล้วก็มีสภาวะอารมณ์ค่อนข้างใจร้อน นะคะ แล้วก็อีกพลังงานหนึ่งที่เห็นขึ้นมานะ เป็นคนที่ มีความสามารถในเรื่องของการสื่อสาร เจรจาต่อรองมากๆ การงานของคุณนะคะ มาจากการ ลงมือทำและความสามารถของคุณเลยนะ เมจิเชียน เทพเจ้าของการสื่อสารนะคะ มีครบทุกธาตุในพลังงานของคุณเลยนะ ดินน้ำลมไฟ มี infinity อยู่บนหัว คือความรู้ที่ไม่สิ้นสุดนะคะ สามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรได้หมดเลยนะ นะคะโหสามใบนี้นะ โดดเด่นมาเลยคือคนที่เป็นในลักษณะของเหมือนที่เราพูดไปนะ บางคนเป็นคนที่รักเพศเดียวกัน บางคนเป็นในลักษณะของ เขาเรียกว่าเป็นเพศที่สามนะ นะคะ อดีตที่ผ่านมาของคุณ คุณน่าจะมีช้อยมีตัวเลือกเข้ามานะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เก้าถ้วยเจ็ดถ้วยคือคนที่มีทางทางเลือกตัวเลือกเข้ามานะคะ หรือคนที่คุณดิวอยู่ก็ได้ถ้าสลับสับฝั่งกันได้นะ แต่เรามองว่าน่าจะเป็นพลังงานของคุณนะ คุณมีอะไรให้เลือกมากมายหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ เก้าถ้วยตรงนี้ ถ้าเป็นในความรักความสัมพันธ์เราก็มองว่า คุณไม่ค่อยเปิดเผยด้วยนะ เป็นคนที่มีความลับ มีช้อยมีตัวเลือกเข้ามามากมายนะคะ สามถ้วยตรงนี้ยังเป็นคนที่มีความสุข ได้พบเจอกันในลักษณะของเพื่อนนะ เป็น connection แบบรักกันแบบเพื่อนหรือมาในลักษณะของเพื่อน แบบนี้ก็ได้นะคะ และช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปของคุณนะ มันมีสถานการณ์ที่คุณเหมือนใช้สมาธิใช้ปัญญาตัวเองในการแก้ไขปัญหามากๆเลยนะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เดินทาง เดินทางไปเพื่อติดต่องานหรือว่าเดินทาง เขาเรียกว่าข้ามน้ำข้ามอำเภอหรือข้ามจังหวัดประมาณนี้นะ การทำงานของคุณในเดือนนี้มีทั้งการเจรจา การดีลงาน การประสานงานที่ต้อง take action แก้ไขปัญหาด้วยสติปัญญาของตัวเอง แล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ ปัญหาของคุณในช่วงของเดือนนี้น่าจะมาจากการใช้ความคิดนะ เขาเรียกว่า ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองนะคะ ในเดือนนี้ให้เกิดประโยชน์นะ เพราะว่าบางครั้งคุณอาจจะติดอยู่ในสถานการณ์ที่ เขาเรียกว่าสับสนลังเลใจนะคะ แต่เราก็มองว่าไม่ได้มีไพ่เสียหายเข้ามามากมายนะ นะคะสำหรับสิ่งที่อยู่ภายในใจคุณเนี่ย คุณโฟกัสในเรื่องของความมั่งคั่ง คุณโฟกัสในเรื่องของการเงินมากกว่าความร่ำรวย คุณเป็นคนที่ฉลาด วางแผน เก่ง โดดเด่นในเรื่องคนที่เก่งในเรื่องของตัวเลข การสื่อสารก็เก่งด้วยในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ปัญหาบางอย่างจะต้องรอคอยเวลาในการคลี่คลายนะ อ่า อันนี้จะสามารถที่จะแก้ไขทุกอย่างไปด้วยกาลเวลานะคะสำหรับบางกรณีนะ สำหรับ อ่า บางคนนะคะที่ เป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ เรามองว่าคุณมีทางเลือกตัวเลือกเข้ามา มีช้อยเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ คุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ มีช้อย มีตัวเลือก มีหลายคนเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่ คุณอาจจะพบกับคนที่ อ่า คุณอาจจะตกเป็นช้อยเป็นตัวเลือกก็ได้อีกกรณีหนึ่งนะ แล้วก็เรามองว่าความสัมพันธ์นี้ยังมีการ อ่า คุณเป็นคนที่ค่อนข้าง เขาเรียกว่า คำพูดของคุณอ่ะเด่น นะ คุณจะต้องใช้คำพูดไปในทิศทางที่ดีนะคะ ในเดือนนี้ เพราะว่าพลังงานตัวตนของคุณคือ The Lover คนที่สื่อสารเก่งนะคะ ถ้าใช้คำพูดไปในทิศทางที่ไม่ดีอาจจะเกิด อ่า การเขาเรียกว่าความขัดแย้งได้ เพราะว่า King of Swords คนนี้คือคนที่ค่อนข้างใจร้อนนะคะ ตัดสินใจอย่างรวดเร็วหรือแต่ว่าสถานการณ์ของคุณก็ไม่ได้แย่ ซึ่งอาจจะหมายถึงงานที่คุณกำลังทำอยู่ในตอนนี้ ที่จะต้องมีการ take action หรือแก้ไขปัญหา อย่างรวดเร็วก็ได้ นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตคือ คุณรู้สึกว่าเหนื่อย บางคนอยากพัก อยากหยุด ในความสัมพันธ์ แต่ก็ยังคุยกันอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นไปได้ว่าช่วงปลายเดือนนะ มีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวใกล้ๆแหล่งน้ำนะคะ อาจจะไปกับครอบครัวก็ได้ เรามองว่าตัวคุณก็ สำหรับปัญหาไม่ได้มีมากนะ แต่ก็แต่ก็แต่ก็มีบ้างเป็นภาระทางด้านครอบครัวนะคะ มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจยังเป็นพลังงานของการสับสนลังเลใจอยู่ สับสนลังเลใจไม่แน่ใจนะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็โดดเด่นในงานที่เป็น งานเบื้องหลัง เขาเรียกว่า สำหรับบางคนก็ทำงานเบื้องหลังอาจจะเป็นคนที่เป็นในลักษณะของ consult ก็ได้นะคะ ที่จะต้องอติดต่อประสานงานหรือว่าแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าในลักษณะของงานหลังบ้านนะ งานแก้ issue แก้ bug อะไรอย่างนี้ก็โดดเด่น เออ อะไรประมาณนี้นะคะ Magician เนี่ยคนที่มีปัญญา มี sense มีลางสังหรณ์ดี เป็นพ่อหมอแม่หมอได้ เป็นคนที่มีญาณหยั่งรู้ สามารถที่จะใช้ sense ตัวเองแล้วก็เขาเรียกว่า สื่อสารขอพรกับเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่นิ่งๆในช่วงเวลากลางคืน ชอบทำสมาธิชอบปฏิบัติก็ได้นะ เท่าที่เห็นเท่าที่ปรากฏนะคะ ปลายเดือนนี้มีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวใกล้ๆแหล่งน้ำด้วยสำหรับบางคนนะ แล้วก็มีโอกาสได้ไปดื่มกินเที่ยวเฉลิมฉลองกับเพื่อน งานเลี้ยงงานมงคลหรือว่างานเลี้ยง รับรองลูกค้าอะไรประมาณนี้ก็ได้ เพราะว่าพลังงานสามถ้วยนะ มีความสุข มีความสนุกสนานเกิดขึ้น มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ และก็ถ้าเป็นในเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่เราพูดไปนะ อาจจะมีช้อยมีตัวเลือกเข้ามาให้คุณเลือกมากมาย มีบุคคลที่สามเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะสำหรับคนโสดนะคะ ก็เป็นไพ่คนโสดขึ้นมานะเก้าเหรียญเก้าเหรียญตรงนี้ คือเป็นพลังงานของคนโสด โสดสวยรวยมาก มีเงินมีทอง มีกินมีใช้นะคะ การเงินของคุณเด่น ได้มาจากความสามารถ หาเงินเก่ง เจรจาต่อรองเก่งมากในเดือนนี้นะคะ เป็นเทพเจ้าของการสื่อสารเลยนะ ไม่ว่าจะพูดจะดีลประสานงานกับใครก็ ผ่านฉลุยนะคะ มีปัญหาเข้ามาคุณคิดคุณแก้ มีการสับสนลังเลใจบางสิ่งบางอย่าง มีช้อยมีตัวเลือกเข้ามานะ ท้ายที่สุดแล้วคุณจะค่อนข้างที่จะมีสติ มีสมาธิอยู่กับตัวเอง คิดทบทวนวางแผน หรือบางคนอาจจะหยุดนิ่งในเรื่องของความสัมพันธ์ พักคิดก่อน ยังไม่รู้จะเลือกใครอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ซึ่งเวลาในเดือนนี้ของคุณเอาเวลาไปโฟกัสในเรื่องของความมั่นคง การสร้างความมั่นคงให้ตัวเองประมาณนี้นะคะ มาดูกันนะว่าไพ่อยากจะ บอกอะไรเพิ่มเติม มีคนแอบทำอะไรลับหลังปกปิดไม่เปิดเผย หรือมีคนแอบดูแอบมองแอบส่องคุณอยู่ก็ได้ อาจจะเป็นคนในที่ทำงาน คุณอาจจะตกเป็นเป้าสายตาของเจ้านาย หรือเพื่อนร่วมงาน หรือถ้าเป็นในความรักความสัมพันธ์ เขาอาจจะแอบดูแอบมองแอบส่องคุณอยู่ก็ได้ ตัวคุณเป็นคนที่มีความพยายามมากนะคะ อุปสรรคปัญหาที่เข้ามาคุณ เป็นสภาวะของผู้นำนะผู้นำทีม ผู้นำครอบครัว เป็นหัวหน้าทีม หัวหน้าครอบครัวประมาณนี้นะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆที่ ผ่านเข้ามาในเดือนนี้นะ มันหมายความว่าคุณจะต้องใช้ความพยายามของตัวเองมากๆนะคะ ในการแก้ไขปัญหา แล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางเหมือนที่เราพูดไปเนาะ เดินทาง ใกล้ๆแหล่งน้ำนะคะ ตัวคุณยังเป็นคนที่เหมือนแบบปล่อยวางได้ ปล่อยวางกับสถานการณ์แล้วเป็นคนที่โดดเด่น โดดเด่นแบบไม่ต้องแต่งตัวหรูดูแพงก็เด่น นะ คนคนนี้คือคนที่โดดเด่น นะคะ แล้วก็สามารถปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างได้ นะคะ ปัญหาที่เข้ามาก็สามารถคลี่คลายไปด้วยระยะเวลานะคะ บางคนอาจจะกำลังศึกษาเล่าเรียนบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ในช่วงเวลานี้นะ เป็นไพ่ของการเรียนรู้การศึกษานะคะ หรือ มีคนแอบมองแอบส่องคุณอยู่นะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะไพ่ใบนี้นะ คนที่ ศึกษาหาความรู้ในเรื่องต่างๆ เด่นมาก สายงานทุกสายงานเลยนะ ไม่ว่าคุณจะคิดจะเริ่มต้น งานใหม่ ธุรกิจใหม่ หรือมองหาโอกาสช่องทางรายได้เสริมอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับบางคนก็เด่นขึ้นมาเลยนะ เป็นช่วงเวลาของการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลนะคะ อีกกรณีหนึ่งต้องหมายถึงว่ามีคนแอบดูแอบมองแอบส่องคุณอยู่ เป็นเป้าสายตาของคนอื่นอยู่ อะไรแบบนี้ก็ได้ ขออีกหนึ่งใบนะ ไพ่เบอร์หกเป็นไพ่ที่โชคดีมากๆเลยนะ คุณมีโชคมีลาภมีโอกาสเข้ามาแล้วนะคะ บางคนได้เงินได้ทอง บางคนได้ของอะไรก็ได้ที่เป็นมงคลนะคะ ของที่คุณชอบ หรือบางคนได้เริ่มต้นมีโอกาส พัฒนาความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆนะ เป็นไพ่ของความโชคดีนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่โชคดีมากๆเลยนะ หรือเกี่ยวข้องกับพลังงานของ เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ที่จะประทานพรให้คุณนะคะ คุณสามารถ manifest สร้างพลังงาน ดึงดูดได้ดีมากในเดือนนี้ Meditation นะ คนที่ใช้เซนส์สัมผัสลางสังหรณ์ตัวเอง แล้วก็สื่อสารกับพลังงาน ของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดีนะคะ มาดูกันว่าไพ่พิฆเนศอยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณนะ อออกมาแล้วนะ understanding นะคะ ความเข้าใจนะ ใบที่สิบสามบอกว่านะคะ มองเห็นเข้าใจในความจริงของปัญหานั้น นะ มองเห็นเข้าใจในความจริงของปัญหานั้น <coughs> คุณได้ไพ่ surrender นะคะ หมายถึงการพักการยอมจำนนนะคะ ไพ่เบอร์ที่สองบอกให้คุณ ช่วงเวลานี้ของคุณอาจจะปล่อยวางปัญหาสักระยะหนึ่งนะคะ เพื่อกลับไปตั้งหลัก เออ ปล่อยวางกับปัญหาเพื่อไปตั้งหลัก อีกหนึ่งใบนะ Innocent นะคะ หมายถึงความบริสุทธิ์หรือความไร้เดียงสานะ เบอร์ที่สิบสามหมายความว่าช่วงเวลานี้คุณจะต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ เพราะว่าในบางครั้งหรือปัญหาบางอย่างก็คุณอาจจะยังเด็ก อาจจะต้องมีได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หรือสำหรับบางความสัมพันธ์ก็อาจจะหมายถึงว่าต้องศึกษาเรียนรู้หรือดูกันให้ดีๆนะคะ คนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้นะ นะคะ ช่วงเวลานี้ของคุณก็เป็นช่วงเวลาของการทำความเข้าใจในปัญหา แล้วก็พิจารณาถึงปัญหาดีๆนะคะ ใช้ความอ่อนโยน ความอ่อนน้อมถ่อมตนในการที่จะ วิเคราะห์พิจารณานะคะ บางปัญหาก็ปล่อยวาง นะคะ ช่วงเวลานี้นะ ซึ่งเรามองว่าพลังงานของคุณในเดือนนี้นะคะ ไพ่เสียหายไม่ค่อยมีนะ เป็นค่อนข้างที่จะมีไพ่ดีซะส่วนใหญ่นะคะ อาจจะมีความกังวลสับสนลังเลใจบ้าง นะ แต่เวลานะคะ ท้ายที่สุดแล้วช่วงปลายเดือนของคุณนะ จะแก้ไขปัญหาได้ด้วยระยะเวลา แล้วก็คุณเป็นคนที่มีความสามารถมากมาย The Magician นะคะ สติปัญญาไม่สิ้นสุด จบอีกอย่างมาทำงานอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็สามารถทำงานได้มากกว่าหนึ่งอย่าง สองอย่าง สามอย่างเลยก็ว่าได้นะ คำแนะนำจากไพ่นะคะ บอกว่า ต่อให้โลกนี้ใจร้ายกับคุณแค่ไหนนะ จงอย่าลืมใจดีกับตัวเองนะคะ ไพ่บอกให้คุณ รักตัวเองให้มากๆนะคะ การเสริมบุญของคุณอาจจะเป็นในลักษณะ ขัดห้องน้ำวัดก็ได้ ถวาย เขาเรียกว่ากวาดลานวัดก็ได้ หรือว่าให้อาหารสัตว์ นะคะ เออ อันนี้คือไพ่ในการเสริมบุญเลยนะ คุณอาจจะทำบุญด้วยการ ให้อาหารสัตว์ก็ได้ หรือขัดห้องน้ำวัดถ้ามีโอกาส นะคะ ไพ่โชคดีของคุณขึ้นนะ ไพ่เบอร์หก และตัวคุณเป็นคนที่ปล่อยวางได้ด้วย ปัญหาบางอย่างก็รอคอยเวลาและโอกาสนะคะ ตัวคุณนะ ที่เราพูดไปเป็นพลังงานของคนที่สื่อสารเก่งใช้ความสามารถในการสื่อสารของตัวเองไปในทางที่ดีนะคะ พูดดีก็ได้ดีนั่นเองนะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและค่าครูให้กันด้วยนะ กลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ